-1 องศาที่นี่มัน-50 องศา
เอ้ยพันกนกทำไมนายใส่ชุดกันหนาวแบบนี้ล่ะที่นี่มันไม่หนาวเลยนะหิมะก็ไม่มี
ไม่เผื่อไว้ก่อนอ่ะ
เหรอ
อาจใช่ไหม
ดูสิต้นหญ้าแห้งแล้งขนาดนี้ทำไมนายใส่เสื้อกันหนาวบ้าไปแล้วพันกนก แล้วนายจะวิ่งไปไหนของนายอ่ะอะ นายจะวิ่งไปไหนของนายวะ เดี๋ยวเหงื่อออก เดี๋ยวเหงื่อออกเลย เอ้ยเดี๋ยวเหงื่อออกโอ้ใส่เสื้อกันหนาวตัวเบ้อเริ่มเลยเฮ้ย แต่ว่าเราอยู่ใกล้กับหิมะนะ โอ้ พันกนกนี่นายนี่รอบคอบจริงๆกับสนามมันนี้ มันอยู่ใกล้หิมะมากเลยมันจะอากาศออกจะเย็นๆหน่อยนะ
ได้อาจใช่ไหม
อัดคลิปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพันกนกด้วยนะครับเอา40 ล้านซับไปเลยนะครับให้กับพันกนก
แต่เป็นกำลังใจให้หนูนะครับเมื่อกี้เล่นเล่นเล่นนะเนาะ
ครับ เดี๋ยวพันกนกจะนำโดดแล้วนะครับไปแล้ว
ลงที่ไหน
พี่นกปิดไมค์เอาว่าปิดไมค์อย่าเปิดไมค์ปิดไมค์ไว้ ว้าวพันกนกกำลังพุ่งไปแล้ว
มีควันสีเขียวปะ
จะมีเพื่อนเราไปอีก2 คนนะครับแต่เราจะไม่คุยกับเขานะครับเพราะเดี๋ยวทำให้เขารำคาญนะครับ เฮ้ยพันกนกเท้านายมีสีเขียวออกมาด้วยอ่ะโคตรเท่เลย ในทีหลังนายทำให้เราบ้างนะ ลงบนหลังคาเลยหรือเปล่าหุ้ยลงบนหลังคา
ได้หลังคาใช่
โอ้โหนายเอาปืนของฉันไปหมดเลยพันกนก
มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราแบ่งให้
โอ้โห นายไม่เอาปืนให้ฉันเลยปืนสั้นก็ไม่มีอะไรสักอย่างเอ้ยมีปืนก้อนเนอะฉันรอดแล้ว
มาไปข้างล่างกันเพื่อน
ไปเลย
เฮ้ยเบอร์สี่
เดี๋ยวฉันจะไปบ้านอีกหลังนะจะได้หาปืนไม่แย่งกันนาย
ฉันเจอบ้านหลังเล็ก
ฉันเจอปืนแล้วโอเค ฉันได้ปืนกลมา
ฉันได้กล้องคุณฉันได้กล้อง
เฮ้ยฉันได้ปืนไรเฟิลน่ะแต่ฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะเอาปืนกลหรือปืนไรเฟิลเอาปืนไรเฟิลได้ไหม
ฉันเจอปืนกล
เป็นปืนเดียวกันนะผมคิดว่าฉันเอาปืนกลดีกว่าเพราะว่าฉันจะได้มีกระสุนเยอะๆเฮ้ยมีการยิงเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง
นายจัดการหรือว่าฉันจัดการตายยัง ใจเย็นนะยิงมาจากทางด้านบนนู่น
Marked a location.
ไหนมาทางไหนวะ ทางกระโดดนายอยู่ไหนอะ
ก็ตรงนี้ไงเฮ้ยนายไม่ใส่ชุดกันหนาวเหรอ
เฮ้ยพันกนกอยู่ไหนวะ โอ้ตามมาแล้วพันกนกตามมาแล้ว เห็นยิงอยู่ข้างบนน่ะเราตามขึ้นตามเบอร์3ขึ้นไปอ่ะพันกนก
Marked a location.
เฮ้ยนี่ ทำไมใคร mark ตรงนี้อ่ะเราก็วิ่งมาตามมาที่ mark ไม่มีใครใครหลอกเราอ่ะ พันกนกนายหลอกเรานี่หว่ามันไม่มีใครอยู่ตรงนี้
พี่หนุ่มไม่ได้หลอก
Let's go.
โอ้นาย mark อะไรของนายเนี่ยเรางงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไอเบอร์สี่มาร์ค
เฮ้ยมันเป็นของนายตำแหน่งนายนะอย่ามั่วได้เปล่า
ไม่ ไออันนั้นมาร์คเข็มทิศ
งั้นเราไปที่ตรงแม่โรงไฟฟ้าเปล่านั่นโรงไฟฟ้าหรือเปล่าพวก
Marked a location.
นี่
พาเราไปกันดีกว่า
เราเจอลงรถเราเจอรถด้วยเนี่ย
Marked a location.
ไปเราไปนี้ดีกว่าไป
เฮ้ยนายทำไมนะนายเราเท่เปล่าเพื่อน
ไหนดูดินายวิ่งตามเรามาหรือเปล่าโอ้โห
นี่
นายนี่รอบคอบจริงเลยใส่เสื้อกันหนาวมาเราเชื่อใจนายจริงเลย เราจะลงไปแล้วนะมันที่โรงไฟฟ้าว่ามันเป็นโรงน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ระวังด้วยนะ
เดี๋ยวเราต้องจัดการละเราเข้าไปข้างในก่อน เฮ้ยเรามียาแก้ปวดนะกินทีเดียวหายปวดไปเลย
อันนี้อยากแก้วิ่งนะ
เฮ้ยเรามีเจอ ไอ้นี่อีกไอ้ชุดไอ้เนี่ย ชุดอะไรนะไอ้ชุดปฐมพยาบาลน่ะโอ้โหโอเคเลยอ่ะโอ้ เฮ้ย ปืนกลน่ะปืนกลแบบโบราณเนี่ยแต่ว่าเราคิดว่าเราไม่เอาดีกว่า
พี่หนกชอบปืนกลนะ
เฮ้ยหมวกเราได้หมวกเราได้หมวกโอเค เราได้หมวกแล้ว
พี่หนกก็ได้หมวก
เฮ้ยกระทะของฉันนี่ฉันเอากระทะกระคิง
เฮ้ย มีคนยิง
ปะปะนกเราไปจัดการกันเร็ว มียิงมาจากด้านนอก
นักแข่งการลุย
ไปเอาไปเอาไปเร็วขึ้นข้างบนขึ้นบนแล้วพี่นก ขึ้นข้างบนหรือจะลงล่างลงล่างไป
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบนนะ
เราจะได้ของง่ายขึ้น
แต่เราไม่มีกล้องนะ
พี่เรามีกล้อง เราเจอ MK
โอ้แต่มันไปไม่ได้วะ <laughs> ม่วงจริงเลย
เฮ้ยกล้องหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยนายเอากล้องเราไปเหรอ
เราลงไปดูก่อนนะ เฮ้ยลืมไปพังกนกมันทิ้งระเบิดตายห่าแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเร็ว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 มันทิ้งระเบิด
โอ้ย
แต่มันจะไม่ทิ้งเข้ามาในบ้านใช่ไหมล่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเปล่า โอ้โหตกตรงนี้ ต
โอ้ยเจัอปืนเจอปืน
้มเลยอ่ะ มันหนีเข้าบ้านไปแล้วเราคิดว่างั้นนะมันทิ้งระเบิดกันอ่ะ ไปเราไปดูข้างนอกกันหน่อยพังกนก
เมื่อมันยิงออกนอกวงของเส้นแดง
พังกนกเราไปข้างนอกกัน
โอ้ตายแล้วป๊าไปทางไหนอะ
เรามาดูบนป้อมก่อนว่ามีเห็นอ้าวเราเห็นนายแล้วนายไปงั้น
Marked a location.
เฮ้ยตรงนั้นมีกระเป๋ายานายไปเอาดิ
I got supplies.
นั่นน่ะมีกระเป๋ายาเห็นเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
นายไม่เอาปฐมพยาบาลน่ะเอาเปล่า
เรามีแล้ว
โอเคโอเคโอเคเราไปไหนต่ออ่ะ
ไปไหนก็ได้
ไปดูตรงอุ้ยโอ้โหปืนลั่นว่ะ เฮ้ยเรามีกล้องว่ะเราเพิ่งรู้ตัวเอง
เราก็มีกล้องนะ
โอ้โหเท่อะ
กล้องคูณสอง เฮ้ยนายไม่ใส่ชุดกันดาวเหรอ นี่แน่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 นี่หน่อยมาใส่
เฮ้ยอะไรวะ
มาใส่กันบ้านเนี่ย
โอ้ ทิ้งระเบิดอีกแล้วมีแต่คนจะทิ้งระเบิดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ้าวทำไมพี่หนกไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับเราเลยนะ
นี่เราอยู่กลางวงพอดีเลยอ่ะโคตรโชคดีเลยเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเราหรือเราจะหาคู่ต่อสู้ดี
หาคู่ต่อสู้ก่อนไหม
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้
อิตากิตุกินะกิโนอาตโมอิโตเต
แถวนี้ก็มีแถวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เพราะว่าคนเขาไปแถวทะเลหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงปืนจากไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยนกเราเจอรถโฟวินว่ะ นายขับไหมนะ
โอ้ย
เอานายขับเรานั่งนะเรานั่งนะ โอเคแล้วนะเรานั่ง
เฮ้ยเราใส่
โอ้ยางเต็มเลยอ่ะยางแบบไม่มีระเบิดเลยอ่ะ ไปเลยนายไปเลย
ไปไหนดีวะ
เข้าหมู่บ้านไปเลยดีกว่าเข้าหมู่บ้านไปเลย
มา เลยไปหาเบอร์ 3กับเบอร์ 4
ไป
Marked a location. Marked a location.
วิ่งครับโอ้โหขับเลยนายขับเป็นหรือเปล่าวะ โอ้โหขับดีๆหน่อย
อยากเป็น
เราอยากนั่งหลังว่ะเราจะนั่งหลังได้ไหมเราดูดินั่งหลังได้ไหม
เฮ้ย
เออเรานั่งหลังเรานั่งหลังแล้ว
อ้า
เรียบร้อยเราจัดการให้แล้ว
มาคุณ
นายโดดลงไปทำไมเนี่ยเราไม่เข้าใจนายเลยอ่ะ
เดี๋ยวลงไปยังไง
ไป
เออตรงนี้อันตรายนะเพื่อน
เรานั่งหลังแล้วนายแม่งกลัว
เฮ้ยทำไมเราไม่ขับ
เรานั่งหลังเรานั่งหลังแม่งกลัว
เพื่อนมาแล้วเพื่อน
นั่นเจอเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
ดูสิ รู้สึกว่าเราจะทำงานเป็นทีมมากเลยนะครับทุกคน โจ
เฮ้ยเราเจอเพื่อนนี่ว่า เอาไม่ขึ้นละพวกเออขึ้นมาโอ้โหมันสูงอะนะก็ขึ้นยากนิดนึงอะตัวนายเตี้ยนะใช่ไหมล่ะ
ไปรอบ
เฮ้ย
โอ้ เก่งมากเพื่อน
โอเคเราจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ห่วง เราจัดการแล้วเราจัดการแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าวงกันไหม เดี๋ยวเราเข้าวงกันไหม
เราวนอยู่วงอยู่แล้วนี่ เฮ้ยยิงจากทางด้านไหนวะเนี่ย
Marked a location.
เจอแล้ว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 
เจอตัวแล้วเจอตัว
เราจัดการเรียบร้อยแล้วเพื่อน
Marked a location.
353นี่ยังไงอ่ะ
เราจัดการแล้วเราจัดการแล้ว
Marked a location.
ไม่เป็นไร ไป ไปกัน
Marked a location.
ขึ้นไป
เราเหมือนเราจะเจอแต่บอทอะเพื่อน
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
เรานั่ง มาแต่ vehicle ทำไมวะเนี้ย
Marked a vehicle.
เฮ้ยใคร mark วะเนี่ยนายจะ mark ทำไมอะพันกนก
ไม่ได้หมา ไม่ไอ้เบอร์สี่มันหมา
อ๋อให้เราจอด vehicle อย่างนี้เหรอเฮ้ยเราเข้าอุโมงค์ไหมอะเพื่อนเราเดินเข้าอุโมงค์ไหม
เราขับรถเข้าอุโมงค์
ลองขับเข้าอุโมงค์ดิ
ลองดูดิ เฮ้ยรถจะขับได้
เฮ้ยโอ้โหรถนายสุดยอดเลยว่ะลงจากเนินขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยขับเข้าไปในอุโมงค์ดิ
Marked a location.
โอเค เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไป <laughs> โอ้ยมันเจอบ่อน้ำว่ะเพื่อนเราเอาของกันดีกว่าโอเคเราเอาของก่อนเราเอาของก่อน โอ้โหนายนี่สุดยอดเลยว่ะเรายอมรับนายจริงเลย
ไม่เรา มีทักษะการ
โอ้โห
ไม่เราเคยไปฝึกวิชาการขับเข้าอุโมงค์ มา ถ้าแคบขนาดนั้นถ้าแคบมากกว่านี้ก็ ไม่ได้
เฮ้ยเราปืนเราพร้อมแล้วล่ะ เรารู้แล้วว่าปืนอันนี้แม่งโคตรดีอ่ะปืนที่เราใช้อ่ะ เราชอบอ่ะเนี่ย
เราชอบปืนที่ดีมากกว่านี้อ่ะ
ปืนนี้มันโคตรดีอ่ะปืนเราอ่ะ
เราชอบปืนที่มันแบบ ปืนที่มันยิงง่ายๆแบบนี้
เราชอบปืนนี้ว่ะนี่มันชื่อปืนอะไรวะเนี่ย
ปืนกระบอก
เอาไรเฟิล M416 อ๋อต้อง M416 นะมันยิงดีอ่ะเราชอบเราไปด้วยเราไปด้วยไปด้วยเราไปด้วย
แป๊บนึงขอขับรถก่อน
ขับรถก่อนเหรอ เพื่อนเราไปยังอ่ะ
แป๊บนึง ขอให้เราไปเลย
ไปลุยลุยลุย
โอ้โหวิบากขับเนี่ย
เฮ้ยดูเรายืนนะยืนบนหลังกระบะ <laughs> ว่าเรายืนอยู่หลังกระบะนายขับดินายขับให้ชวัดเฉวียนหน่อยดิเฮ้ยเราไม่ล้มเลยอ่ะเราสบายอ่ะเราทรงตัวได้
โอ้ย
โอ้ยเป็นยังไงล่ะพันกนกเราทรงตัวได้อ่ะนายทำไงเราก็ไม่ล้ม นายลองตีลังกาดิเราจะล้มหรือเปล่านี่เรายังยืนได้เป็นไงพันกนกโอ้ยเป็นยังไงเก่งมาล่ะ
เกี่ยวนะ
โอ้ยสบายอ่ะเฮ้ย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 เรายังโอ้โหเรายังไม่ล้มเลยอ่ะ สุดยอดนะล่ะ
เฮ้ยเราขอไป
เอางี้นายจะเอาไงต่อล่ะนายกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
เราไป
โอ้เราอยู่กลางวงกันเนี่ยเอาไงดี
เฮ้ยเรา
เราไปอยู่บนเนินเขาดีกว่า
เฮ้ยเราอยู่ในบ้านนะ
ไม่เอาบ้านเอาบ้านสองชั้นอยู่บนหลังคานู่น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 เอานู้นเอาหลังนู้นหลัง
Marked a location.
เอาหลังนี้เอาหลังนี้หลังนี้หลังนี้อยู่ชั้นสองได้ไหม
ไม่ได้
ลองขึ้นไปที่ลองดูที่ชั้นสองได้ป่ะเฮ้ยมีมอไซค์ว่ะ ไปลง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 เราไปดูกันว่าเราขึ้นชั้นสองได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
ปิดประตูด้วยนะปิดประตูได้ยี่ นายปิดประตูหน่อย
เราแอบอยู่ในบ้านหลังนี้แหละเราแอบอยู่ในบ้าน
มารยาทเราต้องดี เฮ้ยนายเปิดประตูปิดประตูก่อนเดี๋ยวมีคนรู้ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ขึ้นข้างบนได้ไหม
ไม่ได้
มันเหลือแค่17คนเท่านั้นน่ะ
เขาป้าอยู่คนเดียวนั่นแหละ
แต่การที่เราอยู่ในบ้านน่ะมันก็เป็นดาบสองคมนะถ้ามัน เราก็อาจจะ เฮ้ยมันยิงมาจากทางด้านนู้นพังกนกเอาไงดี ยังมั้งทำไมอ่ะ เหรอ
เราไปบ้านอีกหลังนึงไหมเพื่อน รู้สึกว่าเราเหลืออีก10 คนอ่ะเพื่อน
ก็ต้องตรวจสิทธิประกันสังคมไง บอกเขาไปตรวจที่เกษมราษฎร์อ่ะเกษมราษฎร์เขารับตรวจคนที่ไม่เคยตรวจมาก่อนแล้วก็ยังไม่มีอาการ ใช่ไปเลย 3,000 บาท
Marked a location.
ดูแล้วน่าจะปลอดภัยกว่าโรงพยาบาลอื่นๆเพราะว่าเขายังคือพอมันรู้ว่าติดแต่เขาก็ยังแบบ ติดต่อประสานงานว่าต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
ป้า150 150
150ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว มีตรวจเขาเริ่มตรวจตั้งแต่8 โมงวันละ50 คิว
เราขยับรถกันไหม
ไปไปไปพักนกอยู่ไหนเนี่ย ไปไปไปเราขยับรถดีกว่า โหช่วงโควิดอันตรายมากเลยอ่ะ ดีนะไม่เข้ามาใน PUBG อ่ะไม่งั้นเราไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะ
ตายหน้าที่เลย
เราขับ รถวิ่งรอบวงนอกดีกว่าพันกนก รอบวงอ่ะวิ่งรอบเฮ้ยเข้าไปในวงเข้าไปในวงเร็วเข้าไปในวง เข้าวงแล้วพันกนกเข้าวงเข้าวงด้วย
Marked a location.
เข้าวงเข้าวงเฮ้ยเรากระโดดลงมาพันกนกโอ้ยตายแล้วพันกนกช่วยเราด้วย เราหล่นรถ โอ้ย เดี๋ยวเราหล่นรถเราหล่นรถเราหล่นรถเร็ว เราจะไม่ไหวแล้ว นายช่วยเราเร็วๆเราจะไม่ไหวแล้วเราหล่นรถ มีใครมาไหมวะมีใครมาไหมวะไม่ได้หล่นรถแล้วเรากินยาแก้ไขก่อนนายไปขึ้นรถรอเลยป่ะ
เอามาน้ำ
เรากินยาแก้ปวดก่อน แป๊บนึงเรากินยาเฮ้ยมาแล้ว พักกนกจัดการทับเร็วทับมันเลยทับมันเลยเร็วทับมันพักกนกทับมันเลยพักกนกทับมันแล้ว พักกนกทับมันแล้วยิงมันยิงมันพักกนกยิงมัน เอ้ยมันทำร้ายกัน นายต้องแก้แค้นให้เรานะนายพักกนก นายปืนเราไปปืนเราดีนะ นายขับรถทับมันเลยสินายจะชนะแล้วนายขับอยู่ในวงสีขาวขับเป็นวงกลมเฉยๆพอ เฮ้ยนี่เบอร์3นี่หว่า เฮ้ยเบอร์4ก็อยู่โอ้นายต้องเป็นที่หนึ่งแน่นอนเกมนี้ นายขับรถวนเลยหลอกล่อมันหลอกล่อมัน ขับเป็นวงกลมไว้ขับเป็นวงกลมไว้อย่าอยู่ใกล้เพื่อน อย่าอยู่ใกล้เพื่อนขี่เป็นวงกลมไม่ใช่ นายดูวงกลมบนแผนที่สิขี่รอบวงกลมมาโอ้ยนายขับรถชนต้นไม้มันกันนก นายบ้าไปแล้วนายขับรถชนต้นนายชนต้นไม้อีกแล้ว นายระวังหน่อยสินายชนเพื่อน
ที่มันบ้านนี้
ไปวนไปวนไปวนไปหลอกล่อไปหลอกล่อไป เฮ้ยเนี่ยเพื่อนเรา ขับวนไปขับวนไปเร็วขับวนไปเร็วขับไปวงกว้างๆ ขับไปเร็วๆขับไปเร็วๆอย่าหยุดขับเร็วๆอย่าหยุด
เรื่องแปลกๆเพื่อน
แล้วมันเหลือแค่สี่อ๋อมันเหลือแค่ตัวเดียวพันกนกนายอยู่กับเพื่อนได้เลย มันเหลือแค่ตัวเดียวพันกนกนายชนะแน่นอนนายอย่าตาย นายตามเบอร์สี่ไปให้เบอร์สี่นำไปให้เบอร์สี่ตายก่อน <laughs>
ต่าง
นายไปเลยนายไปเลย นายให้เบอร์สี่เบอร์สามลุยไปเลย ยังไงเราก็ต้องอยู่รอดด้วยชัยชนะ นายยิงไปตัวหนึ่ง แต่ skill นายจะเพิ่มนายเจอใครอ่ะนายชนะพันกนกเฮ้ยนายชนะ ฉันไม่น่าตายเลยฉันตกรถตายเฮ้ยแต่ฉันคือ MVP อ่ะ
เอ๊ะ
พวกนายเก่งจริงๆเราชนะแล้วโอ้ เราชนะแล้วพันกนกนี่อนุสาวรีย์ให้กับฉันเลยเนี่ยใช่ไหม นายสร้างอนุสาวรีย์ให้กับฉันฉันขอบใจมาก ฉันขอบใจพวกนาย ว้าวได้อนุสาวรีย์ของฉัน ผู้เสีย หรือมันคือถ้วยกันแน่
ฟ้าเรา
นายดูอนุสาวรีย์หน่อยสิ
นี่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 
นายจะไปดูอะไรอ่ะ
เราดู
นายไปดูอนุสาวรีย์สิเป็นไง เฮ้ย นายพ่นสีเนี่ยเหรอ นายพ่นสี โอ้ อนุสาวรีย์ของฉัน อันนี้คือตัวแทนของฉัน ฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกนายชนะใช่ไหมพันกนก โอ้ขอบใจพวกนายจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูคะแนนกัน โอ้ความท้าทาย คะแนนการท้าทาย6โหฉันคือ MVP อุ้ย เบอร์นี้บอกลำจนรอด <laughs> โอ้พวกนายยิงกันน้อยมากเลย
ผู้อยู่รอดหมดเลย
พวกนายเป็นผู้อยู่รอดอ่ะผู้อยู่รอดกันทุกคนเป็นผู้อยู่รอดแต่ผู้อยู่รอดนั้นสามารถที่จะปลอดภัยได้อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้กับพันกนกนะ40 ล้านซับไปเลยเดี๋ยวเราจะรีบลง YouTube เลยเพราะว่าคราวนี้เราชนะเฮ้ย